วางแผนจำเป็นต้องวาง เพราะว่าการไม่วางแผนมันเหมือนแบบยิงธนูไปโดยไม่มีเป้าครับมันก็หรือชู้ตบาสโดยไม่มีไม่มีแป้นบาสเนี่ยคือมันไม่รู้จะชู้ตไปไหนใช่ไหมครับคือทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากวางแผนก่อนครับคือแล้วจริงๆเราก็วางแผนอยู่แล้วทุกคนนะผมว่าวางแผนตั้งแต่วางแผนไปเที่ยวไปเที่ยวไหนไปกี่วันใช่ไหมนะครับ วางแผนแต่งงาน วางแผนการเงินควรจะต้องวางแผนนะครับจริงๆคือถ้าผมเปรียบคือวางแผนมันเหมือนมันเหมือนแผนที่ ถ้ามีแผนวางแผนอย่างน้อยคุณจะไม่หลง วางแผนเหมือนแล้วยิ่งวางแผนยิ่งละเอียดมันจะยิ่งเหมือน Google Map เลยก็คือว่าอ๋อปักหมุดปลายทางใช่ไหมแล้ว Google Map มันก็จะคำนวณให้ใช่ไหมว่าอ๋อไปทางไหนสั้นสุดใช่ไหมครับนะทางนี้นะถ้าขึ้นทางด่วนเร็วกว่านะมันก็จะมีทางเลือกให้ใช่ไหมครับคือเหมือนกันผมว่าการวางแผนคือมันต้องวางแผนยิ่งเจาะจงยิ่งดีก็คืออาจจะเคยได้ยินคำว่า smart goal ใช่ไหมครับเนี่ย specific measurable นะ attainable เอ่อ realistic แล้วก็มี time bound ก็คือเนี่ยเจาะจงนะครับ วัดผลได้นะครับ เป็นไปได้จริงนะครับ อยู่บนโลกความเป็นจริง <laughs> แล้วก็มีกรอบเวลาที่ชัดเจนผมว่านี่คือการตั้งเป้าที่ดีนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าแบบนี้ได้กับทุกเรื่องการเงินก็ได้สุขภาพก็ได้นะครับความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ คือการวางแผนมันเหมือนเป็นดาวเหนือให้เราคือคนยุคก่อนเวลาออกทะเลใช่ไหมครับคือขนาดยังไม่มีเข็มทิศเขายังไปถูกเลยใช่ไหมทำไมก็ยังมีดาวเหนือใช่ไหมครับคืออย่างน้อยคือรู้ว่าเนี่ยวิ่งตามนี้ใช่ไหมครับ วางแผนมันเหมือนกันอย่างน้อยมีทิศทางให้เราครับว่าไม่ได้แปลว่าระหว่างทางไม่ลำบากหรือไม่เจออุปสรรคไม่ใช่แต่ถ้าเจอแล้วไม่รู้ว่าไปไหนนี่คือไปไม่ถูกไปต่อไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างน้อยรู้ว่าเฮ้ย เป้าหมายฉันคืออะไรฉันทำไปเพื่ออะไรที่เหลือระหว่างทางมีอุปสรรคจัดการได้ไม่เป็นไรขออย่างเดียวคือยังไปทางนี้อยู่ไงครับ แล้วจริงๆมันก็เคยมีวิจัยด้วยนะว่าคนที่วางแผนผลลัพธ์ดีกว่าด้วยนะครับ มันเคยมีวิจัยที่ Harvard แต่พี่จำปีไม่ได้มาหนึ่งเก้าเจ็ดแปด เจ็ดเก้าวันนี้คือเขาถามนักศึกษา Harvard ที่เพิ่งที่เพิ่งสอบได้ใหม่นะจำนวนมากเลยครับ เขาถามแค่ว่า มีเป้าหมายไหม แล้วก็เขียนไหมสมมติจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีเป้าหมายมีประมาณอีกประมาณอาจจะสักสมมตินะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเป้าหมายแต่ไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนออกมา มีประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ มีทั้งเป้าหมายและเขียนลงมา ทีนี้เขาก็ติดตามต่อ ทั้งหมดเลยไปเป็น สิบยี่สิบ ปี ค้นพบว่าไอ้คนที่มีเป้าหมายแต่ไม่เขียนได้ผลลัพธ์มากกว่าคนไม่มีเป้าหมายประมาณ สองถึงสาม เท่าส่วนคนที่มีเป้าหมายและเขียนออกมาได้ผลลัพธ์มากกว่าที่เหลือเป็น สิบ สิบ เท่าก็แนะนำว่าจริงๆคือมีเป้าหมายอะไรด้านไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะด้านสุขภาพ ด้านความสัมพันธ์ด้านการงานด้านการเงินแนะนำว่ามันต้องมีเป้าหมายครับตัวอย่างอีกอันก็ได้เป้าหมายคือเป้าหมายที่การเงินที่คนควรจะต้องมีเลยเป้าหมายเกษียณครับ เพราะสุดท้ายยังไงทุกคนก็ต้องเกษียณไม่มีใครทำงานจนจนจนหมดแรงได้ใช่ไหมครับอ่ะคำว่าเกษียณคือไม่ได้บอกว่าเมื่อได้ปุ๊บเกษียณปุ๊บให้อยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่นะครับคือเกษียณจะได้ไปทำในสิ่งที่รักที่ชอบ ทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆครับเช่น สมมติว่า คนไทยเกษียณหกสิบใช่ไหมครับ แล้วสมมติว่าเขาตายเก้าสิบเนาะ หลายคนก็บอกว่าอยู่ไม่ถึงอีกเก้าสิบนะ แต่ต้องบอกว่าจริงๆทุกวันนี้อายุยืนขึ้นเรื่อยๆนะครับเก้าสิบถึงนะโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับเก้าสิบถึงนะครับ จริงๆจริงๆรุ่นนี้จะอยู่เป็นร้อยปีด้วยซ้ำไปครับอ่าโอเคหกสิบเกษียณตายเก้าสิบแล้วสมมติว่าคนนี้ต้องการใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน คนนี้ต้องมีเงินเก็บเก้าล้าน ตอนอายุหกสิบ คำถามคือถ้าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องมีเก้าล้านวันนี้เขาจะเก็บไหม หรือเขาจะเก็บเท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับคือเพราะฉะนั้นคือเนี่ยทำไมถึงเป้าหมายสำคัญก็ถ้าไม่รู้ว่ามันต้องมีเท่าไหร่และเมื่อไหร่วันนี้ เขาก็บริหารการเงินไม่ถูกแล้วครับ นี่คือตัวอย่างเดียวนะว่าทำไมคนเราต้องมีเป้าหมายครับต้องมีการวางแผนครับ